สวัสดีครับผมพบกันอีกเช่นเคยกับช่อง KhnMeuxng TOY นะครับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปในการรีวิวนะผมเป็นของอ่าเป็น bucket นะผมชิ้นสุดท้ายนะครับในคอลเลกชันของ Disney ร้อย ปีนะก็เป็นจากพิกซ่านะครับตัวนี้ ตัวนี้ก็ลักษณะนะครับจะเป็นกีตาร์นะครับคล้ายๆขนาดเนี่ยเท่าๆกับตัวโอคูเลเล่นะครับผมนี่ก็เดี๋ยวเรามาดู ด้านอ่าด้านหน้าถุงนะครับก็จะเหมือนเหมือนกันนะด้านหน้าก็จะมีการสกรีนนะเป็นตัวหนังสือว่า Disney นะครับหนึ่งร้อย ปี แต่ว่าจะมีคำว่า Pixar อยู่ตรงนี้นะแล้วก็ ด้านหลังนะครับผมก็จะบอกถึง อ่าวิธีการนะผมวิธีการ เปิดนะผมตัวกีตาร์นะครับแล้วก็ตัวกีตาร์นะครับมันมีเสียงเพลงด้วยนะครับผมนี่เป็นกล่องเสียงเพลงอยู่ทางด้านในนะแล้วก็นี่เป็นวิธีวิธีการ ถอดออกมาแล้วก็ด้านในครับยังมีขาตั้งกีตาร์มาให้ด้วยครับผมนี่ครับ เดี๋ยวเรามาแกะดูตัวกีตาร์กันเลยนะครับ นี่ครับผมก็ ขนาดเนี่ยต้องบอกว่า เกือบๆนะผมน่าจะเท่ากับ กีตาร์โอคูเลเล่นะผมนี่ก็ ลักษณะ detail เนี่ย ต้องบอกว่าดูดีที่สุดแล้วนะผมเพราะว่าการขึ้นรูปพลาสติกนะผม แทบไม่มีรอยแบบ ใครจำได้บ้างครับตัวอื่นเนี่ยครับมันจะมีรอยนะแต่ว่าตัวเนี่ย แทบไม่มีรอยนะมันมันมีแต่แปลว่ามีน้อยนะผมเนี่ยจะมีอยู่ในส่วนตรงนี้ตัวนี้ก็มีรอยอยู่นะแต่ว่า มันไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะผมเนี่ยตัวกีตาร์นะครับผม ก็ ด้านบนนะครับจะเห็นเป็นแบบสายจริงๆแล้วมันไม่ใช่สายนะครับผมมันจะมีเพียงแค่คอร์ดนะครับผมคอร์ดกีตาร์ แล้วก็สายเนี่ยมันจะเป็นการสกรีนนะผมทำเป็นเหมือนเป็นเส้นนะผม เหมือนเป็นสายกีตาร์นะครับ ก็ประมาณนี้นะสำหรับตัวกีตาร์นะผมเนี่ยดู ด้านหลังนะผมก็จะมีสติกเกอร์นะผมหนึ่งร้อยปี Disney แล้วก็เป็นหนึ่งร้อยปีเป็นสติกเกอร์สีเงินแบบนี้นะด้านหลังก็จะเขียนเป็นพิกซ่านะครับแล้วก็เป็น อ่าตีนะผม ที่เรียกว่าเป็นไม่ใช่การสกรีนนะครับมันเหมือนเป็นแบบ เหมือนปั๊มนะผมขึ้นรูปให้เป็นแบบตัวโลโก้ด้านหลังนะผมมีจุดด้านหลังเหมือนไว้ฟังครับเปิดมา ทางด้านในผมนี่ครับด้านใน ในส่วนของกีตาร์นะผมจะมีที่ได้บอกไปนะครับเป็นกล่องดนตรีนะแล้วก็นี่ครับผม จะมีเป็นขาตั้งกีตาร์มาให้ด้วยนะครับผมเนี่ยเดี๋ยวจะทำการแกะให้ดูครับ นี่ขาตั้งนะ นี่ผมมาเสียบกันแบบนี้ ก็จะได้เป็น ฐานวางกีตาร์นะครับผม แล้วก็เนี่ยตัวกีตาร์ด้านในเนี่ย ก็ค่อนข้างที่จะใหญ่นะเพราะว่าไม่มีอะไรนะผม ตัวคอแล้วก็ตัวกล่องนะผมก็ทำการดึงสลักนะผมนี่ดึงสลักออกมา แล้วก็เปิดสวิตช์นะผม ทางด้านบนเราเปิดแล้ว นี่ครับผมพอเราเปิดแล้วเนี่ย บริเวณด้านหน้าเนี่ยครับมันจะมีปุ่มเล็กๆนี่ผมก็กดเข้าไปเลยครับ แป๊บนึงนะผมเหมือนเสียงจะไม่ออกนะครับ เนี่ยครับกดก็จะเป็นเพลงแบบนี้ นี่ผมก็จบไปหนึ่งเพลงเนี่ยลองกดอีกทีนะไม่รู้ว่าจะเป็นเพลงเดิมหรือเปล่านะครับ โอเคครับผมก็ เนี่ยเป็นเพลงเดิมนะถ้าเรากดมันก็จะหยุดนะครับผมถ้าเรากดอีกทีก็จะเป็นการเล่นนะผม คือการเล่นเนี่ยจะเป็นการเหมือนเล่นเริ่มใหม่นะครับ นี่ก็ประมาณนี้ก็ นำไปตั้งนะผมตรงฐาน นี่ครับลักษณะ การตั้งถ้าเรานำมา ตั้งนะผมก็จะได้ประมาณนี้นะผมคือ ก็ค่อนข้างที่จะ ถือได้ว่าลูกเล่นเนี่ย รู้สึกจะแปลกนะผมเพราะปกติเนี่ยแทบจะไม่เห็นนะครับตัวที่เป็นถังป็อปคอร์นแล้วก็มีเสียงดนตรีอะไรแบบนี้ปกติจะมีเพียงแค่เป็นไฟก็มีลูกเล่นต่างๆเปิดปิดอะไรประมาณนี้แต่ว่าเป็นดนตรีเป็นเพลงแบบเนี้ย ค่อนข้างจะหาได้ยากนะสำหรับถังป็อปคอร์นผมก็ เดี๋ยว ก็ถ้าใครได้เห็นว่าไม่แน่ใจนะว่าจะโดนลิขสิทธิ์ในส่วนของเสียงเพลงหรือเปล่านะครับถ้า ตัวเสียงเพลงหายไปแสดงว่าโดนตัดออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็คลิปนี้ก็เดี๋ยวเราจะมาวัดขนาดของตัวกีตาร์ให้ดูแล้วกันนะครับว่ามีขนาดเท่าไหร่นะผมแต่ว่าบอกเลยครับขนาดเท่าอูคูเลเล่นะครับผมเดี๋ยวจะมาวัด ให้ดูนะครับ นี่ครับผมจะมาวัดขนาดนะครับเดี๋ยวจะมาลองวัดความยาวละกันนะครับความยาวนะ่ะ ก็อยู่ที่นะผมที่ประมาณนะผมสิบหกนิ้วนะครับคือความยาวของตัวกีตาร์นะครับแล้วก็ ด้านหน้านะครับผมจะวัดให้ดูนะครับตัวด้านหน้าของกีตาร์นะครับ อยู่ที่ ประมาณ ห้าจุดเจ็ด นิ้วนะครับผมเกือบๆจะหกนิ้วนะครับผมขนาดนะครับผมนี่ก็ถือได้ว่าเป็นขนาดที่ค่อนข้างจะใหญ่นะครับคือเอาง่ายๆนะผมถ้าแบบเปรียบเทียบให้เห็นภาพเนี่ยคือขนาดเท่าอูคูเลเล่เลยนะผมสำหรับตัวถังป๊อปคอร์นกีตาร์นะครับผมนี่ครับ ดีๆรายละเอียด detail คือแบบ จริงเนี่ยครับแล้วก็ตัวกีตาร์เนี่ยจะเป็นลวดลายเป็นแบบเป็นหัวกะโหลกสไตล์มันแบบพวกอ่า เม็กซิกันพวกลาตินอะไรประมาณนี้เนาะเนี่ยตัวที่เป็นแบบคอร์ดนะผมด้านบนนะครับจะเป็นลักษณะถ้าสังเกตดีๆนะครับจะเป็นรูปหัวกะโหลกนะผมนี่ตรงนี้จะเป็นฟันนะครับตรงนี้เป็นตาแล้วก็เป็นจมูกนะครับผม นี่ครับมีแบบที่ปรับ สายนะครับแต่ว่า มัน ไม่สามารถจะปรับได้นะครับแล้วก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าที่ปรับสายเนี่ยผม ต้องบอกว่า ต้องให้ระมัดระวังนะครับถ้าไปตำไปโดนอะไรแรงๆเนี่ยมีสิทธิ์หักแน่นอนนะครับผมถ้าใคร จะไปหาซื้อนะครับกีตาร์ก็น่าจะถามนะผมว่าตัวขาเนี่ยมีการหักงอหรือเปล่านะเพราะว่าค่อนข้างจะบอบบางนะครับผม โอเคก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามาวาง ก่อนเลยครับผม ก่อนนี้ก็ น่าจะจากกันไปกับตัวถังป๊อปคอร์นกีตาร์นะครับผมก็ ราคานะผมก็ได้มานะราคาเท่ากันหมดนะผมสาม เซตที่ผมได้มาจะเป็นในส่วนของตัวฟิล์มมิกกี้เมาส์นะแล้วก็ปราสาท Disney เนี่ยอันนี้จะเป็นกีตาร์เนี่ยก็ได้มาราคาเท่ากันครับคือราคาหน้าแอปเนี่ยมันหกร้อยเก้าสิบบาทแต่ว่า ผมสั่งเหมารวมนมสามแล้วก็ได้ส่วนลดมามันจะตกอยู่เฉลี่ยอยู่ที่ห้าร้อยกว่าบาทถึงห้าร้อยห้าสิบบาท แต่ถ้าไปดูตาม อ่า หน้าเคาน์เตอร์นะครับก็ราคา แปดร้อย กว่าบาทนะผมแต่ว่ามันจะได้ป๊อปคอร์นแล้วก็ได้แก้วน้ำนะผมจะขึ้นรูปให้ดูนะว่าราคากี่บาทนะผมก็ คลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ใครมีคำถามก็ถามได้ใต้คอมเมนต์แล้วกันนะครับคือในบรรดาทั้งหมดสามเซตหลังครับที่ผ่านมาเนี่ยตรงว่าตัว ผมชอบนะครับในส่วนของตัวกีตาร์กับที่เป็นถังอ่ามิกกี้เมาส์นะผมที่เป็นแบบสามารถฉายภาพได้อันเนี้ยคือแบบลูกเล่นมันน่าดีแต่ว่าเจ้าหญิงเนี่ย ตัวมันมีไฟก็จริงนะแต่ว่ามันดูแบบ มันน่าจะให้ไฟที่ดีกว่านี้นะแล้วก็ตัวปราสาทเนี่ยถ้ามันทำออกมาได้ใหญ่อีกสักนิดหนึ่งก็น่าจะดีครับผมก็คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดสั่นกระดิ่งครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องเรา KhnMeuxng TOY ก็ไว้เจอกันในคลิปหน้าครับผมใครที่เก็บทั้งหมดครบทุกแบบนะครับฉลองหนึ่งร้อยปี Disney ก็แสดงความดีใจด้วยนะครับตอนนี้ผมว่าจะไปหาตัวสีแดงครับกับตัวที่อันนั้นค่อนข้างจะหายากนะครับที่เป็นถังอลูมิเนียมครับที่เป็นตัวหนู ที่เป็นแอนิเมชันที่เป็นแบบการ์ตูนที่หนูทำอาหารอันนั้นคือตรงเนี้ย หาไม่ได้จริงครับทางเพจในเว็บ Shopee เมเจอร์ Store ไม่มีครับผมน่าจะไปตามหาตาม กลุ่มนะครับผมแต่ว่าตัวที่เป็นตัว สีแดงๆครับผมที่เป็นหุ่นยนต์อันนั้นมีอยู่ว่าจะสั่งมาอยู่นมตัวนี้ก็สี่ร้อยเก้าสิบบาทนะครับผม ก็เดี๋ยวไว้ถ้าได้จัดมาก็มารอติดตามชมกันได้นะสำหรับคลิปนี้ก็ น่าจะจะพูดว่าจากกันไปกับคอลเลคชัน Disney ก็ไม่เชิงนะเพราะว่ามีอีกสองตัวนะครับที่สอง ตัวสองถังนะครับที่ยังไม่ได้รีวิวนะผมก็ แต่ว่าคลิปเนี่ยน่าจะเป็นคลิปสุดท้ายนะครับก็เดี๋ยวรอติดตามด้วยกันนะครับว่าจะได้ถังหนูกับถังตัว ที่เป็นหุ่นยนต์ตัวสีแดงนั้นมาหรือเปล่านะก็มาคอยติดตามชมกันผมก็คลิปนี้ก็เดี๋ยวมันจะยาวนะผมก็ต้องบอกว่าตัวเนี่ยน่าเก็บนะผมใครห้ามพลาดนะครับผมก็คลิปนี้มีเพียงเท่านี้เจอกันคลิปหน้าครับผมไปแล้วครับสวัสดีครับ